อะไร
แล้วหนูใจร้ายว่า
ตัวเองนั่นแหละใจร้าย เขาบอกว่าเขาไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เขามีตังค์มาสองร้อยตัวเองซื้อไปเจ็ดร้อยแถมยังร้องไห้เอาของเล่นนี่เขาเหนื่อยนะเขาทำงานน่ะกว่าจะได้เงินน่ะนิสัยไม่ดี เด็กดื้อ
แม่จะไงอ่ะ แต่แม่ดีว่ะ
ใครดื้อกว่า แม่ดื้อตรงไหน
แม่โมโห
ใช่แม่โมโห
แต่หนูไม่รักแล้ว
ไม่รักก็อย่ารัก แม่ก็ไม่รักหนูเหมือนกัน แม่โกรธแล้ว
อ้า
คนนี้ใส่ไม่ดี ใช้เงินไม่ประหยัด
อ้า
นิสัยตัวเองนิสัยดีเหรอ
อ้า
นารินนิสัยดีไหม ไม่ดี
หนูหนูไม่โดน
หนูไม่ร้อง แต่หนูเอาของเล่นไง ที่บ้านเราก็มีแล้ว ซื้อมาทำไมเยอะแยะ ซื้อมาถมที่เหรอ เสียใจนะเนี่ย บอกไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ก็ซื้อแต่ของเล่น เสียใจ ที่หลังไม่พามาแล้ว โกรธแล้ว โป้ง เชอะไม่รักแล้ว ไม่รักลินดาด้วย ไม่รักนารินด้วย
ทำไมอ่ะ
นิสัยไม่ดี
ทำไมอ่ะแม่
อะไร ใครก็จะอยากไปดักเด็กดื้อล่ะหืมลินดาเป็นอะไร ลินดา นารินไปดูดิพี่ลินดาเป็นอะไร ทำไม
ไม่รู้
<laughs> โอ้แม่ขอโทษแม่ขอโทษ โอ้มามามา
คุณแม่ขอข้อหนู
ดีกันดีกัน
คุณแม่ขอข้อหนู
ขอโทษแม่ขอโทษ แม่ขอโทษพี่ลินดา แม่ขอโทษน้องนารินด้วย
มันปลาอาถูน
<laughs> ร้องไห้ทำไม
คุณแม่อยู่บ้านอาถูน
ร้องไห้ทำไม
คุณแม่ขาคุณแม่ขาคุณแม่ขา
<laughs> ร้องไห้ทำไม
คุณแม่ดีเลยฉันอยู่ข้าวมินน้าคุณตา
หรอ
ถ้าคุณตาก็กลัว
ลินดาร้องไห้ทำไมอ่ะ
หนูไม่กลัวหนูไม่กลัวหรอก
ลินดาดีกัน โอเคไหมเบ้ <laughs> จ๊ะเอ๋ <laughs> บ๊ายบาย